สวัสดีครับทุกคน Thai Marine มาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับมาจะส่งเครื่องนะครับ ยิ่งลูกค้านะครับ ไว้ใจผมนะครับ กล้าพรีออเดอร์กับผมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเครื่องนะครับผมเก้าเครื่องนะครับออเดอร์นี้นะครับลูกค้าพรีออเดอร์นะครับมัดจำนะครับผมค่าสินค้ามา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยิ่งลูกค้าไว้ใจผมนะครับผมยิ่งต้องเกินร้อยกับลูกค้านะครับขอให้เหลือสักล้านหนึ่งเถอะที่ไม่กระล่อนตอแหลไม่โกหกลูกค้าโอนเงินมาแล้วได้ของแน่นอนครับเพื่อนๆลูกค้าผมของจริงตัวจริงทุกคนครับผมเดี๋ยว มาให้ดูรายชื่อกันเลยนะครับ มีตัวตนทุกคนของแท้ทุกคนคุยกันสามคำจบครับ confirm สินค้าก่อนจัดส่งนะครับ นี่นะครับผมท่านแรกนะครับ ท่านแรกลูกค้าจากพะเยานะครับเครื่องสี่สิบแรงม้านะครับสองจังหวะหางยาวนะยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ จะได้อุปกรณ์ของแถมครบเลยนะครับในกล่องนะครับ มีอุปกรณ์ของแถมครบนะครับ เครื่องผมผลิตปี สองพันยี่สิบห้า ทุกตัวนะเพื่อนๆนะสำหรับเครื่องสี่สิบแรงม้าหางยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ เครื่องนี้ไปพะเยานะครับขอบคุณที่เจอแต่ลูกค้าดีๆ ต่อไปนะครับ ลำนี้เป็นเรือยางจู่โจมสามเมตรสามสิบนะครับเรือยางจู่โจมสามเมตรสามสิบนะครับ ลูกค้าจากเชียงใหม่นะครับลูกค้าจากเชียงใหม่นะครับ อ่าลูกค้าผมแต่ละคนสามคำจบจริงๆขอบคุณที่เจอแต่ลูกค้าดีๆนะครับ เรือยางจู่โจมนะครับขนาดสามเมตรสามสิบไปเชียงใหม่ครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ เครื่องหกแรงม้านะครับ หางสั้นสิบเจ็ดนิ้ว ไปอุดรนะครับไปอุดร อุปกรณ์ของแถมครบนะครับ เครื่องหกแรงม้าหางสั้นสิบเจ็ดนิ้วนะครับไปอุดรนะครับขอบคุณที่เจอแต่ลูกค้าดีๆครับรอรับได้เลยนะ เอานะครับผมต่อไปเครื่องนี้นะครับเครื่องสิบห้าแรงม้าสองจังหวะหางสั้นสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ลูกค้าจากชุมพรนะครับลูกค้าจากชุมพรนะครับ request เข้ามาขอสติกเกอร์สีทอง <laughs> ขอสติกเกอร์สีทองสติกเกอร์ปีทองของทางร้านเรานะครับอ่า request มาขอเลยก็จัดให้ครับเราใส่ใจดูแลลูกค้าของเราแน่นอนเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับเพื่อนๆเครื่องสิบห้าแรงม้าสองจังหวะหางสั้นสิบเจ็ดนิ้วนะครับไปชุมพรครับผม อุปกรณ์ของแถมครบนะครับ เครื่องผลิตปี สองพันยี่สิบห้า ขอบคุณที่เจอแต่ลูกค้าดีๆนะครับ เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องสิบห้าแรงม้า เครื่องสิบห้าแรงม้าสองจังหวะหางสั้นสิบเจ็ดนิ้วเช่นกันนะครับ ไปสระแก้วนะครับเครื่องนี้ไปสระแก้วนะ อุปกรณ์ของแถมครบนะครับ เครื่องผลิตปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมดนะครับเครื่องสิบห้าแรงม้าสองจังหวะหางสั้นสิบเจ็ดนิ้วนะครับไปสระแก้วนะครับรอรับได้เลยนะครับขอบคุณที่เจอแต่ลูกค้าดีๆครับผมเอานะครับต่อไปนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับลูกค้าจากจังหวัดตากนะครับผมเป็นเครื่องสามสิบแรงม้าสี่จังหวะหางสั้นสิบเจ็ดนิ้วนะครับ อุปกรณ์ของแถมครบนะครับผม ขอบคุณที่เจอแต่ลูกค้าดีๆนะครับรอรับได้เลยนะครับลูกค้าจากจังหวัดตากอำเภอแม่สอดครับผม สำหรับเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้ลูกค้าจากสุราษฎร์นะครับลูกค้าจากสุราษฎร์นะครับเป็นเครื่องสามสิบแรงม้าสี่จังหวะหางสั้นสิบเจ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับ อ่าลูกค้าเกาะพะงันนะครับผมสุราษฎร์ธานีอ่ารอรับได้เลยนะครับพี่ เช็คเครื่องนะครับให้ก่อน confirm สินค้าก่อนจะส่งนะครับ ลูกค้าผมแม่งของแท้ทุกคนเลยนะครับโอ้สั่งจองมาสามคำจบครับลูกค้าผมขอบคุณที่เจอแต่ลูกค้าดีๆรอรับได้เลยครับพี่ขอบคุณลูกค้าจากสุราษฎร์ครับผม เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องหกแรงม้าสองจังหวะหางสั้นสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ไปชลบุรีนะครับ ไปชลบุรี อ่า อุปกรณ์นะครับของแถมนะครับ ครบนะครับ เครื่องผลิตปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ขอบคุณลูกค้าจากชลบุรีมากนะครับผมขอบคุณที่เจอแต่ลูกค้าดีๆนะครับผมรอรับได้เลยนะ เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องหกแรงม้าสองจังหวะหางสั้นสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ไปอุบลราชธานีไปอุบลนะครับผมเครื่องหกแรงม้าสองจังหวะหางสั้นสิบเจ็ดนิ้วนะครับไปอุบล อุปกรณ์นะครับของแถม ครบนะครับผมลูกค้าผมของแท้จริงๆครับผมคุยกันสามคำจบเลยนะครับและยิ่งเป็นลูกค้าที่สั่งพรีออเดอร์ด้วยนะครับลูกค้าไว้ใจผมผมเกินร้อยกับลูกค้าแน่นอนนะครับผม เครื่องของเรานะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับ ส่งไปนะเพื่อนตั้งกล้องวิดีโอแบบนี้นะครับแตกหักเสียหายผมเปลี่ยนเคมเครื่องใหม่ให้ทันทีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะรีบแพ็คจะส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับผมอยากจะเคลียร์ของออกวันนี้ทั้งหมดนะครับสำหรับลูกค้าที่พรีออเดอร์ไว้รอรับได้เลยนะครับและลูกค้าที่พรีออเดอร์ก็จะได้รับสิทธิพิเศษจากผมนะครับมากมายนะครับ สนใจเครื่องยนต์เรือนะครับทักมาได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ด้วยครับเพื่อนๆสวัสดีครับ